หนึ่งนิสัยของคนสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ การที่คุณศึกษาประวัติของคนสำเร็จ คุณจะรู้ว่าคนสำเร็จนั้นมีนิสัยมากมายที่ทำให้เขานั้นก่อเกิดเป็นความสำเร็จ ไม่ว่านิสัยที่จะเขาเป็นคนเรียนรู้ เป็นคนมีวินัย เป็นคนขยัน แต่หนึ่งนิสัยที่ทำให้คนเหล่านั้นเป็นคนที่สำเร็จนั่นก็คือ การที่เขาอยากเรียนรู้หรืออยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เรียนรู้ แน่นอนค่ะว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการพัฒนา ช่วยเพิ่มการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขาดการอยากรู้อยากเห็นในเรื่องราวต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ หรืออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป ที่มันจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้น หรือการอยากรู้และอยากเห็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันจะช่วยเอื้อให้การดำเนินงานของคุณนั้นเป็นไปในทางที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขาดการอยากเรียนรู้ อยากรู้อยากเห็น เมื่อนั้นคุณจะอยู่ในระดับที่เท่าเดิม หรือระดับที่ปานกลาง เพราะฉะนั้นนิสัยของคนสำเร็จหนึ่งนิสัยก็คือ เขาศึกษาและอยากรู้อยากเห็นที่จะมีการพัฒนาต่อยอดว่าอะไรก็ตามที่เขาอยากรู้อยากเห็น แล้วมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เป็นไปในทางที่ดีขึ้น มันจะสามารถต่อยอดและทำแบบนั้นได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะสามารถกลายเป็นคนสำเร็จได้ คุณจงหมั่นฝึกฝนให้ตัวเองอยากรู้อยากเห็น อยากลงมือทำในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ต่อยอด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดอุปนิสัยนี้ไป เราจะอยู่คงที่ เราจะอยู่ในคอมฟอร์ทโซน เราจะอยู่แบบเดิม เราจะไม่มีการพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเราอยากรู้อยากเห็นอยากไปต่อ เมื่อเราทำเท่านี้แล้ว เราจะไประดับต่อไป ทำให้เราอยากรู้เพิ่มมากขึ้น อยากศึกษามากขึ้น นั่นเป็นหนึ่งในทักษะที่ทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่ลงมือทำแบบต่อเนื่อง กลายเป็นคนเรียนรู้ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นทักษะในการอยากรู้อยากเห็น มันจะทำให้เรานำไปใช้กับชีวิตของเราได้ดีขึ้น การอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่ไม่ดี คุณจงระวัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกฝนนิสัยเหล่านี้ไปในทางที่ผิด มันก็จะไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และไปดึงดูดเรื่องราวแย่ๆ เพราะฉะนั้นจงนำพาตัวเองไปเรียนรู้อยากรู้อยากเห็น อยากลงมือทำในทางที่ดี เพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะนำมาแบ่งปันว่าคนสำเร็จนั้นเขามีความอยากรู้อยากเห็น อยากพัฒนาตัวเอง อยากพัฒนาศักยภาพผลงาน บริษัทร้านค้าของตัวเองให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงฝึกฝนลักษณะนิสัยการอยากรู้อยากเห็นเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมีความมั่งคั่งและสวัสดีค่ะ